มีงบอยู่ประมาณหมื่นเหรียญจะเทรด option หุ้นอะไรได้บ้าง คลิปนี้ผมจะสอนวิธีสกรีนหาหุ้นราคาถูกกันครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับสำหรับเพื่อนๆและนักเรียนนะที่เรียนในเรื่องของการเทรด option ไปนะครับ หลายคนก็มักจะมีคำถามว่าเอ้ยเราจะต้องเตรียมเงินเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่ดีลงทุนเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ หลายปีก่อนหน้านี้นะครับ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำนักเรียนว่าประมาณหมื่นเหรียญนะ ทีนี้ทุกวันนี้นะครับต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมันก็เติบโตไปตามกาลเวลานะครับหุ้นหลาย ๆ ตัวที่หลาย ๆ คนรู้จักและสนใจเนี่ยราคามันก็จะเติบโตขึ้นมามากพอสมควรแล้วนะครับงบหมื่นเหรียญของเราเนี่ยอาจจะไม่พอ แต่ถามว่าถ้าทุกวันนี้นะครับเรายังมีงบอยู่ประมาณหมื่นเหรียญเนี่ยเรายังเริ่มเทรดได้ไหมนะครับคำตอบก็คือจริง ๆ ก็ยังคงได้อยู่นะครับเพราะว่า สำหรับหลาย ๆ คนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาศึกษา option เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นเครื่องมือทางการเงินใหม่ๆนะครับสำหรับเราเราจะมาใส่เงินทีเดียวเยอะๆนะครับจะใส่ไปทีแสนเหรียญ200,000เหรียญเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกหวั่นใจว่าเอ้ยโหไม้แรกก็แบบเอา 3 ล้านเลยเหรอ 6 ล้านเลยเหรอนะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ไหวเนาะนะครับดังนั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีในการที่จะหาหุ้นนะครับที่ยังคงเป็นบริษัทที่คุณภาพโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามพวกเราต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมในบริษัทนั้นๆด้วยนะแล้วก็ยังราคาไม่สูงมากนักนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมีตัว screener มาช่วยนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ Finviz นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เริ่มต้นนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ finviz.com นะครับแล้วก็มาที่ตัว screener ตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะครับทีนี้ในการที่เราจะเทรด option นะครับเนื่องจากว่า option 1สัญญาเนี่ยมีตัว multiplier เนี่ยเท่ากับ100นะครับฉะนั้น 1 สัญญามันเลยมีค่าเท่ากับหุ้น100 หุ้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเทรดเพื่อให้ได้หุ้นในราคา100 เหรียญมาเนี่ยเวลาเราเทรด1สัญญาครับเราจะต้องมีการเตรียมเงินเอาไว้นะครับ100 เหรียญคูณกับ100นะครับรวมแล้วก็จะคือเท่ากับหมื่นเหรียญพอดีนะครับดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะหาหุ้นที่ราคาไม่สูงมากนักนะครับคือไม่เกิน100เหรียญนะครับจริงๆก็คือจะให้ต่ำกว่า50แหละเพื่อที่ให้เรามีโอกาสในการที่จะกระจายหุ้นไปหลายๆตัวได้ด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นจากการ screening นะครับเราพอมาหน้า screener เรียบร้อยแล้วนะครับในแท็บแรกที่เราดูนะครับก็คือจะเป็นแท็บ descriptive ตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าให้มาตรง country อันนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น USA นะครับ พอเราตั้งแบบนี้นะครับหน้าจอจะมี refresh กลับมานะครับแล้วก็ให้เราเห็นว่าเรามีการตั้งค่าไว้กี่อันแล้วนะครับตรงแท็บที่เขียนว่า all เนี่ยก็จะวงเล็บไว้ว่าตอนนี้เราเริ่มฟิลเตอร์1 criteria แล้วนะครับจากนั้นนะครับช่อง option slash short นะครับผมจะเลือกเป็น optionable นะครับแปลว่าหุ้นตัวนี้นะครับจะมีการเทรด option ได้นะครับแล้วก็ในช่อง price นะครับผมก็จะเลือกเป็น หุ้นที่มีราคาต่ำกว่า 50 เหรียญนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเซตในหน้าของ descriptive นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมาส่วนของ fundamental นะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำค่อยๆไล่ตั้งค่าไปนะครับ forward PE นะครับผมจะเลือกเอาแบบไม่เกิน 15 เท่าไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่อย่างน้อยนะเวลาเราได้หุ้นมา มันก็จะเป็นหุ้นที่ราคายังไม่ได้แพงมากนักนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของ EPS growth นะครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะ ก็เลือกมานะครับให้เป็น positive ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการกรองแบบหลวมๆนะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยใน 5 ปีที่ผ่านมามีการเติบโตนะครับ เฉลี่ยก็คือยังเป็นบวกอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ operating margin นะครับ อันนี้ผมอยากจะให้มีกำไรนะครับอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็ขอเป็นสักประมาณมากกว่า 10%ละกันนะครับ โอเค พอเรากรองมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเราใส่ criteria ไปทั้งหมดนะครับ6 criteria นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าบริษัทที่มีเหลืออยู่ณตอนนี้นะ ก็คือจะมีอยู่ประมาณ 411 บริษัทนะครับ ซึ่งมาทางขวาด้านนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ให้เรียงชื่อบริษัทนะครับ จากบริษัทที่ Market Cap ขนาดใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้การกรองที่ Market Cap อีกทีหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เอาเป็นว่าผมซอสแล้วแหละนะครับ เราก็จะได้รายชื่อออกมาตามนี้นะครับ เหตุที่ผมให้เลือกบริษัทที่มี Market Cap ใหญ่เอาไว้ก่อนนะ อย่างน้อยๆนะครับ 1 คือเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ ผู้คนน่าจะรู้จักนะ อย่างน้อยๆ คือพวกเราควรจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะครับ แล้วก็2นะครับ การที่ Market Cap เขาใหญ่เนี่ย มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับ ในการบอกได้ถึงระดับความมั่นคงแล้วกันในระดับหนึ่งนะ คือมันไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือราคาหุ้นคูณกับจำนวนหุ้นแล้วเนี่ยครับ มันมีมูลค่าของบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้เราจะสบายใจได้ในระดับหนึ่งแหละในการที่เราจะไปทำการบ้านต่อนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะ ก็พอกรองออกมานะครับ เราก็จะได้บริษัทที่มีมูลค่าแบบ 200,000 ล้านนะครับ 100,000 กว่าล้านนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะ มาดูตามรายชื่อที่เราเห็นทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นชื่อที่เราน่าจะค่อนข้างคุ้นเคยนะครับ อย่างเช่นอันดับ 1 ก็คือ Bank of America นะครับ Pfizer Cisco นะครับ อันนี้ใครอยู่สาย IT หรือจบคอมมาเหมือนผมก็น่าจะรู้จักนะครับVerizon นะครับ ก็ อยู่ในกลุ่มของธุรกิจสื่อสารนะครับ Wells Fargo นะครับ ก็เป็นธนาคารอีกเช่นกันนะครับ Comcast นะครับ อันนี้ หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าใครที่อยู่ในสายพวก IT นะครับชอบ gadget อะไรพวกนี้น่าจะรู้จักนะครับ แล้วก็มี Intel นะครับAT&T Citigroup นะครับ ตรงนี้เป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของ Finance กันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เราจะหาหุ้นที่มีราคาไม่สูงมากนักมาได้นะครับ แล้วเราก็จะได้สามารถที่จะเลือกลงทุนในกลุ่มตรงนี้ได้ แล้วก็แบ่งจัดพอร์ตของเราได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ โอเคนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็น trick แบบสั้นๆนะในการที่ให้เราสกรีนหุ้นนะครับแต่ก็ต้องย้ำเตือนให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าอันนี้สกรีนแบบไวๆนะยังไม่ได้ดูเรื่องของคุณภาพของตัวบริษัทนะครับหรืองบการเงินเลยนะครับโจทย์ที่พวกเราจะต้องทำต่อนะครับก็คือผมให้เครื่องมือมาแล้วนะเราต้องไปดูต่อว่าบริษัทเหล่านี้มันใช่บริษัทที่เราอยากจะลงทุนด้วยหรือเปล่านะครับก็เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์และเป็นทางลัดให้หลายๆคนที่สนใจในเรื่องของการเทรด option นะครับในการหาหุ้นต่างประเทศได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ option มากขึ้นนะครับก็สามารถติดตามที่ช่องผมได้นะครับกด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทักมาคุยกันได้ที่ Line @kellyvicoach ได้ด้วยเช่นกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ